iPhone XS Max นะครับ กระจกนอกแตก แต่จอในยังเห็นภาพปกตินะครับ เป็นจอแท้แบบนี้สามารถลอกแตกกระจกได้นะครับ บอดี้ยังสวยอยู่ครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนเสร็จแล้ว ว่าเป็นยังไงนะครับผม ครับ เวลา เวลาเราซ่อมนะครับ ที่ร้านเราจะรักษา กาวกันน้ำของลูกค้าไว้นะครับ แต่ถามว่าคุณภาพยัง ยังได้เหมือนเดิมไหม ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ แต่ก็เป็นของแท้อยู่เนาะนี่นะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ โอ้ เครื่องนี้กาวกันน้ำเสื่อมหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นฝุ่นหมดแล้วครับผม หลายหลายคนใช้มือถือไปนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่กันน้ำ อ่า เนี่ยครับ พวกนี้ครับเขาจะเสื่อมไปตามกาลเวลา ถ้าเราใช้งานเยอะ ขี้ฝุ่นเข้าไปเยอะ มันก็ ไปตามเส้นพวกนี้หมดนะครับ เห็นไหมครับผม นี่ เห็นไหมครับ ไม่มีเนื้อที่เกาะเลยฝุ่น ถ้าเราแกะแบบนี้เราจะเห็นได้ได้หมดเลย ถ้ากาวกันน้ำยังคุณภาพดีอยู่ ผมแกะแล้วกาวกันน้ำก็ยังติดอยู่กับ body ครับ จะไม่จะไม่ย้วยออกมาอย่างนี้ อันนี้พยายามรักษาละ ไม่ได้ โอเคครับผม สวัสดีครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นกระจกเก่านะครับ แล้วก็ขอบ ขอบเป็นเก่านะครับ กระจกเก่าที่แตกมุม นะครับ อันนี้เป็นงานนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เป็นจอแท้ แต่มีอยู่นิดนึงนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าจะเห็นตรงนิ้ว นิ้วโป้งที่จิกไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยนิดนึงนะครับ เพราะว่ากระจกที่เขาแตกมุมนี้ครับ มุมนี้นะครับ เขาไปบาดเนื้อ เนื้อจอข้างในนิดนึงครับเนี่ยครับ คือมุมนี้นะครับ ถ้า ถ้า ถ้าด้านนี้นะครับ นี่หรอกนะครับ คือเศษที่เขาแตกเยอะๆครับ เขาไปบาดแล้วเครื่องตัวนี้ลูกค้าแตกมานานแล้วครับ เราไปใช้ พอใช้เนี่ยมันจะมีรอยกดรอยจิกที่ที่ผิวจอครับ เวลาทำงานออกมาก็จะมี ตำหนิบ้างนะครับผม โอเคครับ ส่วนอื่นปกติครับ เก็บกาว เก็บ งานให้เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ